บุตรชายคนแรกลาล่าที่ลืมตาดูโลกใส่ทองเต็มคอเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มากความสามารถสำหรับลาล่าอาสยามหรืออุขวัญนภาเรืองศรีหรือชื่อในวงการที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีสำหรับลาล่าซึ่งโด่งดังมาจากโปงลางสะออนที่มีอีทโปงลางเป็นหัวหน้าวงซึ่งล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวลาล่าเมื่อเธอได้โพสต์ระบุข้อความว่าเหยียบรถจากกรุงเทพตอน 4 ทุ่มถึงชัยภูมิตี 2:30 แม่นี่เร่งสุดใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตื่นเต้นน้ำตาไหลน้องสาวโทรหาตอน 3 ทุ่มครึ่งว่าน้ำเดินแล้วพี่จับกุญแจรถได้พี่ก็ขับออกมาเลยกำหนดจริงน้องต้องคลอด 16 สิงหาคมแต่นี่น้องมาก่อนถือว่าเป็นวันดีสงสัยเขาเลือกที่จะเกิดวันเดียวกับยายเกิดมาเป็นของขวัญให้ยายรีบออกมานะลูกสงสารแม่ของหนูตอนนี้แม่ของหนูรอเบ่งหนูออกมาเป็นของขวัญให้ทุกๆคนในครอบครัวของเราตอนนี้ 16 ชั่วโมงแล้วแม่รออุ้มหนูอยู่นะลูกซึ่งทางสาวลาล่าก็ได้โพสต์ต่ออีกว่าวันเกิดของลูกชายแม่ลาล่าและแม่ผู้ให้กำเนิดลาล่าเป็นวันที่ดีที่พิเศษที่สุดยายและหลานเกิดวันเดียวกันของขวัญสุดล้ำค่าของฉันต้องบอกว่าล่าสุดลาล่านั้นได้ทุ่มรับขวัญลูกชายหมดหน้าตักหลังลืมตาดูโลกบอกเลยว่าแก้วแหวนเงินทองจัดเต็มโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอและระบุข้อความว่า 24 กรกฎาคมสุขสันต์วันเกิดแม่บังเกิดเกล้าและลูกชายแม่ลาล่าเป็นของขวัญสุดล้ำค่าที่สุดในดวงใจของลาล่าทั้งสองคนหนูเกิดก่อนกำหนด 3 อาทิตย์ครับหนูเลือกวันเดียวกับคุณยายครับเป็นของขวัญให้คุณยายเลยครับเรียกได้ว่าลืมตาดูโลกมาก็ได้แก้วแหวนเงินทองเต็มคอเลยซึ่งก่อนหน้านี้สาวลาล่าเองก็ได้มีข่าวลือความสัมพันธ์กับหนุ่มอ้นสราวุธซึ่งจริงๆแล้วข่าวนี้เป็นข่าวเก่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วซึ่งต้นเรื่องที่ทำเอาให้เข้าใจผิดเพราะอ้นสราวุธได้โพสต์ข้อความผ่าน IG ส่วนตัวว่าสาวลาล่าอาสยามทำให้กองถ่ายมีชีวิตชีวาแต่งงานกับผมเถอะนะโดยทีมงานบันเทิงออนไลน์ได้สอบถามพูดคุยกับประเด็นนี้ซึ่งอ้นสราวุธเผยว่าตั้งแต่เข้าวงการมาข่าวนี้เป็นข่าวที่ขำที่สุดใครเป็นแฟนพี่ลูลูกับพี่ลาล่าคงเข้าใจอยู่แล้วแกเป็นคนน่ารักและสบายสบายมากพร้อมกับออกอาการงงไม่น้อยเพราะข่าวที่ออกมาในขณะนั้นคือประเด็นกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วงานนี้เจ้าตัวไม่ติดอะไรพร้อมกับกลั้นหัวเราะไม่ไหวกับข่าวที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องขำๆที่ทั้งคู่ไม่ได้คิดอะไร